ครับก่อนอื่นเลยต้องสวัสดีก่อนนะครับ คือวันนี้ผมจะมา รีวิว เครื่องโมเดลเครื่องบินของการบินไทย ซึ่ง ผมขายเองในราคา 420 บาทเท่านั้น ซึ่งถูกมาก สเกลอยู่ที่ 1:400 ครับ จะเห็นได้ว่าทั้งลำเป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็ก ส่วนฐานนี้จะเป็นอะคริลิกนะครับ มันจะมาอยู่ในกล่องแบบนี้ มาในกล่องแบบนี้ อันนี้คือ 420 บาทนะครับ มันจะมาเป็น 2 ส่วน คือส่วนแรกจะเป็นเครื่องบิน และส่วนที่ 2 ก็จะเป็นฐานมัน และเราก็ยังจะมี เรายังมีตัวอื่นอีก นอกจากตัวที่เป็นเหล็กแล้วคือพลาสติกนะครับ ลำละ 69 บาท ซึ่งจะมาในกล่องแบบนี้นะครับ นี่ตัวอย่างมัน อันนี้คือตัวอย่างนะครับ เรา ลำละ 69 นี้จะมีทั้งหมด 10 สายการบินนะครับ การบินไทยจะมี 2 ลาย คือลายเก่าแล้วก็ลาย จะมีลาย 2 แบบอะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ เพื่อเข้าไปดูในเพจ ของเราที่เราขายนะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือลำใหญ่มาก สเกลคือ 1:150 ซึ่งลำใหญ่มากแล้วก็สวยมาก เข้าไปดูในเพจได้ครับ อันนี้เป็นของการบินไทยนะครับ เรามี ทั้ง Boeing 747 Boeing 737 Boeing 777 แล้วก็ Airbus 340 Airbus 320 Airbus 380 ครับ แล้ววันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อ ติดตามคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ